แล้วช่วงนี้ระบาดอีกแล้วค่ะ โทรมาหาเงียบไปพักนึงนี่เริ่มมาใหม่
อาจจะบอกท่านผู้ชมเลยเมื่อวานที่ที่นำเสนอไปเนี่ยไม่ได้พูดเล่นเลยนะ ที่เชียงใหม่เนี่ยกลายเป็นเรื่องร้อนแรงมากๆน้อง
ที่น้องๆนักศึกษามช.โดนกันเยอะเลยอะค่ะ
อืม เมื่อวานนี้มีคำชี้แจงหรือคำบอกเล่าจากผู้บริหารของมหาลัยเชียงใหม่เลยน้องไบร์ท
ท่านรองอธิการบดีค่ะ
แถลงเลยเนี่ย
รองศาสตราจารย์ประเสริฐฤกษ์เกรียงไกรค่ะท่านแถลงพร้อมกับผู้กำกับโรงพักภูพิงราชนิเวศพันตำรวจเอกมนัสชัยนะคะคือก็แถลงข่าวเพราะว่าในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาอย่างที่เราบอกไปนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่เป็นสิบรายเลย
อืม อืม
ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพมีทั้งแบบแก๊งคอลเซ็นเตอร์มีทั้งหลอกลวงรูปแบบต่างๆอย่างเช่นหลอกว่าน้องกระทำผิดกฎหมายหรือว่าหลอกว่าน้องได้เข้าร่วมโครงการไปดูงานต่างประเทศต้องโอนเงินมาให้มิจฉาชีพ
อืม นั่น
มูลค่าความเสียหายรวมกันเนี่ยมากกว่าสามล้านบาทที่หนักที่สุดรายเดียวโดนไปสองล้านกว่าที่เราบอกไปน้องผู้ชาย
อ่าที่ อ่าบอกว่าจะไปเรียนต่อใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ต้องเอาโอนเงินเข้ามาเป็นหลักฐานเพื่อจะมีเขาเรียกนะ การเดินบัญชีอ่ะ
ค่ะ
ทางรองอธิการบดีมช อาจารย์ประเสริฐเลิกเกรียงไกรนี่บอกเลย มหาลัยถึงขั้นต้องประชาสัมพันธ์ตามหอพักให้เด็กทุกคนทำแบบประเมินออนไลน์
ว่าใครเคยถูกหลอกมาบ้าง
เพื่อจะให้อยู่ในจิตสำนึกให้ระวังและตระหนัก และทำการปฐมนิเทศเลย
เพื่อให้ความรู้กับนักศึกษาใหม่และผู้ปกครองค่ะ
อ่า ทั้งนี้จะทำต่อเนื่องไปทุกคณะเลยทุกวิชาก่อนเข้าเรียน นี่ถึงขนาดมช อาจจะต้องมีการปฐมนิเทศทำเป็นของรวมของคณะและก็เป็นวิชา ให้มันเข้าไปในจิตสำนึกเลยอย่าไปเชื่อขบวนการ คอลเซ็นเตอร์ เนี่ย นอกจากนี้ นักศึกษาที่ถูกหลอกจนผู้ปกครองแทบจะสิ้นเนื้อประดาตัว มหาลัยจะเข้าไปช่วยดูข้อกฎหมายและส่งทีมจิตแพทย์ไปเยียวยาจิตใจด้วย ทั้งนี้ยืนยันว่าข้อมูลของนักศึกษาที่ไปตกอยู่กับมิจฉาชีพไม่ได้หลุดออกจากมหาวิทยาลัย
เราจะมีการนักศึกษาเข้ามารายงานตัวเร็วๆนี้ในสัปดาห์หน้า อันนี้เราก็จะให้เด็กทุกคนเนี่ยทำแบบประเมินการถูกประเมินประเมินหลอกออนไลน์พวกนี้ประมาณอย่างนั้นนะครับ ให้ทุกคนรับทราบเห็นว่าเรื่องนี้จะได้จะได้อยู่ในจิตสำนึกกันนิดนึงนะครับ ว่ามันมีเรื่องนี้อยู่นะ ให้ระวังนะอะไรประมาณนี้ คงจะต้องทำอย่างนี้อย่างต่อเนื่องไป เพราะว่ามันคงจะเป็นระลอกระลอกมา การก่อนเข้าเข้าชั้นเรียนของนักศึกษาทุกคนทุกคณะทุกวิชา จะต้องมีการ alert เรื่องนี้ก่อนเข้าเรียน ในเรื่องของการเข้าไปช่วยเรื่องกฎหมายมหาลัยเข้าไปช่วยดูแลให้นะครับ ในเรื่อง ในเรื่องเกี่ยวกับทางด้านทางจิตวิทยานะครับ เราก็ส่งทีมนักจิตเข้าไปช่วยเยียวยาให้นะครับนักศึกษาถ้าหากว่าไม่ขาดแคลนยังไงแล้วแต่เราจะพิจารณาให้เป็นเคสไปเคสนะครับ
น้องเชื่อพี่ไหม
อืม
ฐานที่มั่นก็อยู่ที่นี่
ค่ะเชื่อ
ที่นี่รู้ใช่ไหมที่ไหน ฮะที่นี่ที่ที่คุณรู้ว่าใครอ่ะ
ที่ที่คุณรู้ว่าที่ไหน
เออรู้ว่าที่ไหน คือ แต่มันมีมุมจริงๆนะข้อมูลนะ
ค่ะ
ต้องรู้เรื่องอาจารย์ถูกไหม
ใช่ เพราะว่าสวมเป็นอาจารย์
แล้วก็จะต้องเรื่องทุนการศึกษา
ค่ะ แล้วก็มีข้อมูลของน้องอ่ะมีเบอร์โทรศัพท์ใช่ไหมคะ
อืม
มีที่อยู่ใช่ไหม มีเอกสารของมหาลัยซึ่งเป็นเอกสารปลอม
อืม
มีลายเซ็นท่านอธิการบดี มีลายเซ็นอะไรต่างๆของเจ้าหน้าที่
ก็มันปลอมไง
ใช่ เนี่ย
ก็มันปลอมไง
ปลอม
แต่มันก็ต้องมีพื้นฐานให้ปลอม
ใช่ค่ะ แล้วข้อมูลของเด็กมาจากไหนอ่ะที่มันหลุดไปใช่ไหม
อืม อ่ะท่านผู้ชมตำรวจว่ายังไง
ทางตำรวจทางท่านผู้กำกับบอกว่ารูปแบบการดำเนินคดีของตำรวจเนี่ยมันมีแพทเทิร์นอยู่แล้วอะค่ะ ก็คือรับแจ้งความอายัดบัญชี ขอรายการเดินบัญชี แล้วก็บอกว่าแก๊ง คอลเซ็นเตอร์อะเวลาที่มันเอาเงินมาเนี่ยค่ะ มันได้รับโอนเงินมาเนี่ย เวลามันออกไปเนี่ยมันออกเร็วมาก แล้วมันมีบัญชีหลายๆแถวก็อย่างที่เราทราบกันนะคะ
อืมสี่แถวอ่ะ
อืมเคสที่มีน้องนักศึกษาผู้หญิงที่ถือมีดขึ้นมาบนโรงพักอะ
อืม อืมอืม
เคสนั้นน่ะ คือคือพูดจาไม่รู้เรื่องอะเห็นท่านผู้กำกับบอกว่าน้องพูดว่าแมนยูชนะลิเวอร์พูล
อันนี้แปลว่าไม่รู้เรื่องจริง แล้วยังไงนะ
ท่านก็บอกก็เลยขอดูบัตรประชาชนก็เลยทราบชื่อพ่อแม่ก็เลยติดต่อไปยังพ่อแม่ พ่อกับแม่ก็บอกว่าเอ้ยลูกสาวอาการปกตินะไม่เคยมีอาการทางประสาทอะไรทีนี้พอตำรวจถามอีกน้องตอบว่าไปฆ่าคนตายมา
อืม
แล้วก็ใช้มีดที่เอามาด้วยเนี่ยค่ะยื่นมาให้แล้วบอกตอนนี้จะมอบตัว คือตำรวจที่อยู่หน้างานน่ะเห็นก็เลยกล่อมน้องแล้วขอมีดน้องก็ยอมวางมีดนะคะแล้วก็พบกับผู้กำกับซึ่งน้องเนี่ยคือใส่หูฟังตลอดเวลาค่ะ
อืม ตำรวจก็เลยขอให้ถอดออก small talk เนี่ย
ทีนี้พอถอดออกอ่ะก็เริ่มได้สติแล้วก็รู้ตัวว่าถูกหลอกคุยที่คุยอยู่นั้นนะคือมิจฉาชีพ
นี่ฮะท่านผู้ชม เอ่อเคสนี้น้องนักศึกษาสาวไปเปิดเบอร์มือถือถูกอ้างว่าอย่างนั้นใช่ไหม
ของค่ายค่ายหนึ่งแล้วบอกว่าเนี่ยไปทำผิดเกี่ยวกับฟอกเงินต้องส่งเงินให้มิจฉาชีพไปตรวจสอบ
น้องก็เลยไปโกหกพ่อแม่ว่าได้ทุน พ่อแม่ไม่มีเงินมาให้แต่คนนี้ เชื่อทุกอย่างตามที่มิจฉาชีพหลอกเลย พอพ่อแม่ไม่มีให้มันหลอกให้เดินมาโรงพักถือมีดขึ้นมาน้อง เนี่ย คือมันถึงขนาดนี้ได้ยังไงเนี่ย
บอกว่าเนี่ยเขาเนี่ยไปฆ่าคนตายมาเอามาแล้วเขาเดินทางมามอบตัว มาแบบมั่วๆพูดมานะครับคุยไปคุยมาก็กล่อมนักศึกษานะบอกว่าเดี๋ยว ขอมีดก่อนคืนก่อนได้ไหมนะมันไม่ปลอดภัย ครับนักศึกษาค่อยๆหยิบมีดเอามาคืนให้น้องเขาก็พูดว่าอยากจะพบผู้กำกับอย่างเดียวเลย ก็สังเกตอาการและดูแล้วน้องเขาผิดปกติเหมือนไม่ได้คุยกับเขาคนเดียวคุยกับคนในโทรศัพท์ด้วยเขาเลยให้เอาเอาหูฟังออก พอหูฟังออกปุ๊บนะครับแล้ววางสายเสร็จปุ๊บนะครับก็ จนกระทั่งรู้ว่าเนี่ยน้องเขาถูกหลอกน้องเขาเองก็เพิ่งรู้ตัวว่า คนที่คุยด้วยเนี่ยไม่ใช่ตำรวจครับน้องเขาก็เล่าให้ฟังแต่แรกว่าถูก control มาตั้งแต่วันที่สอง การ control ของเขาเนี่ยก็คือการที่ให้ น้องเนี่ยเขารายงานตัวตลอดนะครับจริงๆแล้วน้องเขาถูกหลอกเหมือนกันกับคนอื่นถูกหลอกว่าไปเปิดเบอร์ เอ เอส เบอร์เนี่ยไปใช้ในการกระทำผิดมีหมายจับนะครับเกี่ยวข้องการฟอกเงินน้องเนี่ยต้องส่งเงินมาให้มิจฉาชีพในตรวจสอบน้องเขาก็ไม่มีตังค์พอไม่มีตังค์เสร็จปุ๊บมิจฉาชีพก็ใช้มุกเดิมโกหกพ่อแม่เราโกหกเพื่อความถูกต้องว่าน้องเนี่ยได้ทุนเขามีสคริปต์ให้ว่าวิธีการโกหกต้องพูดยังไงบ้างแต่ก็ทางพ่อแม่ญาติพี่น้องก็ไม่มีตังค์มาให้นะครับเขาก็เลย ไม่ได้ตังค์จากคนนี้แหละแต่คนนี้เนี่ยคือเชื่อทุกอย่าง ให้ทำอะไรให้ก็ทำแต่ผมไม่รู้ว่ามิจฉาชีพเขาคิดอะไรก็ให้น้องเนี่ยเขาเดินไปที่โรงพักสถานีตำรวจถือมีดไปด้วยเนี่ยและเหตุการณ์ก็เป็นไปตามนั้นเลย
นี่ น่ากลัวไหม
อืม
อ่าครึ่งปี หกแปดโรงพักเดียว ภูพิงราชนิเวศ ถูกคอลเซ็นเตอร์หลอกห้าสิบเจ็ดรายอันนี้หมายถึงเฉพาะที่มาแจ้งความ ความเสียหายเก้าล้านหก
อืม
โรงพักเดียว ซึ่งก็แน่นอนพิกัดเป้าหมายมช.
ค่ะ น้องๆนักศึกษา
ท่านผู้ชมจะเชื่อผมไหมเนี่ยกลายเป็นประเด็นปัญหาว่า สถาบันการศึกษาระดับสูงเลยนะ
ค่ะ
นักศึกษาเรียนปริญญาตรี มีประเด็นปัญหาขนาดนี้ อย่างที่บอกเนี่ยท่านผู้ชม เดี๋ยวผมดูตรงนี้นิดนึง อืม ออกก็จะคล้ายกันกับตะกี้ ตำรวจไซเบอร์ก็แถลงเรื่องนี้เหมือนกัน ใช่ไหมอ่ะ นี่ไงโยงต่อมาเลย อ่ะไปต่อไปต่อน้อง ไกลด้วยนะน่ะเดินเป็นสิบกิโลเกือบสิบกิโลเหรออ๋อ จากมช.ไปโรงพักเหรอ
อืม
ไม่รู้ อืม อืม นี่ขนาดมหาลัยเขาต้องเตรียมปฐมนิเทศ รวม รายคณะรายวิชาเป็นการเน้นย้ำเลย
เราก็เหมือนกับให้ทำแบบทดสอบเรื่อยๆ เพื่อให้ตระหนักอะค่ะ เดี๋ยวนี้ใน
อืม
mobile banking อะ มันก็จะมีให้ทำแบบทดสอบเรื่อยๆเหมือนกัน ประเมินความเสี่ยง
อ๋อเหรอ อ๋อพี่ไม่มี
ตัวคุณเหมือนให้ตระหนักอะค่ะ ก็จะมีให้เราเลือก
อืม อืมอืมอืมอ่ะ
choice